สวัสดีจ้า วันนี้ก็พาเพื่อนๆนะคะมื้อนี้ภัทรพรการ์เด้นสวนผักก็พาเพื่อนๆมาทำกับข้าวในครัวเช่นเดิมนะคะ ก็นี่ก็ก็เป็นข้าวของสามีเนาะเป็นข้าวผัด ของสามีจ้าเป็นข้าวผัดสูตร สูตรของเพิ่นเนาะจ้าเนาะ ก็สิมีใส่ปาปริก้านะคะปาปริก้าเหลือง เหลืองแดง หรือใครจะใส่อะไรก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีหัวหอมใหญ่ นี่ก็เป็นไก่หั่นชิ้นเล็กๆ พอคำนะคะเพื่อนนำข้าวมาผัดใส่กับน้ำมันนะคะ แล้วก็เติมเกลือเติมพริกไทยนะคะ เพื่อนแล้วก็ใส่คนอร์ แล้วก็เอาไปผัดร่วมกันนะคะเพื่อนๆหน้าตาก็สีสันก็จะออกมาสวยงามนะจ๊ะ แล้วก็เราก็จะมีใส่สับปะรดลงไป ใส่สับปะรดลงไปด้วยเพราะว่าเขาจะมีรสชาติที่แบบว่าอมเปรี้ยวอมหวานจักหน่อยนะคะเนาะในตัวข้าวผัดนะคะ อันนี้ก็เป็นสูตรข้าวผัดแบบอร่อยมากนะคะเพื่อนข้าวเราก็จะเป็นข้าวของเรานี่แหละ เป็นข้าวมะลิ ถ้าจะทำมาเป็นข้าวอย่างนี้นะ เป็นข้าวผัดของสูตรของสามีนี่ค่ะ ก็จะเป็นข้าวมะลินะคะเพื่อนข้าวมะลิอย่างดี
นี่ก็ตักมาแล้วก็จะไปใส่ตู้เย็นนะคะเพื่อนก็สามารถนำไปอุ่นใส่ไมโครเวฟ ไมโครเวฟได้นะคะเพื่อนนี่ก็เหลืออยู่สองกล่องเนาะก็ตักไปกินเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เดี๋ยวเราก็จะปิดฝานะคะเพื่อน เป็นข้าวผัด ของคุณสามีจ้ะเป็นข้าวผัดสูตรของเพิ่นนะคะนี่น่ากินน่ากินนะจ๊ะแซ่บแซ่บนะจ๊ะเพื่อนถ้าใครสนใจที่อยากลองไปทำดูทำได้นะคะเพื่อน ทำได้กันทุกคนนะทำง่ายมากนะคะทำได้กันทุกคน จ้าโอเคจ้าวันนี้ก็ภัทรพรการ์เด้นสวนผักก็พาเพื่อนๆมาทำอาหารกันกินกันในวันนี้ช่วงนี้เนาะก็จังไดก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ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 งนะจ๊ะบ๊ายบายหวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆคงจะพอใจนะคะ แล้วก็จะมีความสุขกับการ ลองทำกินดูนะจ๊ะสวัสดีจ้า